ศักดิ์จึกสวัสดีพี่น้องวงไปสุขุคนครับ เมื่อนี้ก็เข้าสวนข้าวโพดครับเก็บข้าวโพดเก็บข้าวโพด ครับแรงงานไทยเฮาในอิสราเอลครับ คิวบูดโกฟิตครับคิวบูดโกฟิต ใส่สายพานน้ำเลี้ยงครับ เก็บใส่สายพาน ผมมีผ้ามาเบิ่ง หมองเพิ่นหักเพิ่นหยังนี่ครับเพิ่นซาวซาวเอาเด้ นี่ โอ้ยนะพี่น้องเอ้ย จักแก่บ่แก่หรอกครับพูด เพิ่นซาวเอาอย่างเดียว เจอแล้วครับ คุณครับ คักขนาด
คือบอกข้านเอาเลย
รถสองคันครับเปลี่ยนกันออกกันเข้าพุ่นละรถคันหนึ่ง บ้านเกี่ยวเขาลงแขกบ้านเฮานะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับข้างบนบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงเพิ่นเฮ็ดจังไดครับ ตั้ง เดี๋ยวเบิ่งกับสาวเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับข้างบนมัน เดือดใส่สายพานน้ำเลี้ยง พวน เลี้ยงกระเลี้ยงครับ
บ่ได้เหลี่ยมเลยบ่ได้เหลี่ยมเลย
บ่มีงานเดียมบ่มื้อนี้
บ่ได้เหลี่ยมเลยบ่ได้เบิดเลย เบิดเหลี่ยมละ
ไปอยากกติดต่อคำไผเลยครับ โกฟิตครับโกฟิต เพิ่นเหี่ยวไปแรกเอาไปแรกป่ะ
ได้ที่เขา
อันนี้เขาก็ไม่แลกกับเพิ่นครับ ส่วนมากเพิ่นนี่มักแต่อีดำ โอ้ยหอบใส่หอบใส่ จวดขนาดครับจวดทีมงานจวด
เหลี่ยมเลย
คนละผู้เก็บทั้งหมดก็หักสวด ฮะ เออ <laughs> สาวพี่น้องสาวสาวเพสาวมัน คุณละปลาบางใหญ่เลย พูนสุดคุณครับ
เรียมบ่ออกเลยมัน
<laughs>
สิลงมาอยู่ข้างล่างก็ได้เนาะ
คุณครับสุดตีนผู้มันปลาใหญ่อะไร อันนี้ก็หักไปแล้วครับหักไปแล้ว เก็บไปรอบเดียวนี่บ่ คือเบิดแล้ว ครับ เบิดเลยดิ ครับ เหี่ยวกับพ่อนั่น เลาะไปเลาะมานี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องมาแต่โซฟาพี่น้องบนไปซอยพี่น้องเอ้ย
สันโซฟานะครับสันโซฟา
สันโซฟาครับสันโซฟา
มามามา เก็บมากินมาเก็บซอยสมุนเนี่ย
ทีมงานโซฟามาซอย ไงขนาด ทะเลทรายว่าท่านมาดิ คุณครับ รอบเดียวจบครับรอบเดียว ไปสายพานเนี่ยครับ ปุ่น แดดฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยแดด3 โมง 4 โมง แดดฮ้อนครับแดดฮ้อน เก็บมือแล้วรถ ครับ ทึ่งถิ่มทึ่งเฮีย เก็บแรงงานไทยเฮาสู้ขนาด4 โมงครับตอนนี้4 โมงแล้ว16 นาฬิกา หมู่นี่เขาเจ้าเลิก5 โมงแลงครับโซฟา เขาเจ้าขี่รถเที่ยวครับนายจ้างมาส่ง มาหับมาส่ง ล็อกให้ล็อก85บ่ มันเฮีย โอ้มันมีในครับบีบเบิ่งเด้อ หมอยก็บ่ทันแก่เด้ครับ มันอ่อนอยู่ แต่ว่าเม็ดเต็มแล้วไหม พอหวานๆ คุณภาพครับ คุณภาพข้าวโพดบ้านเขา คักขนาดพี่น้อง ไอ้พี่น้องมันจึก